สวัสดีครับนักเรียนชั้นป ห้า ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาพบกันนะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ จัดทำโดยนายเชษฐาบุราณไทยนะครับ หรือครูมาร์คนั่นเอง ก่อนอื่นนะครับเราก็จะมาพูดถึงตัวชี้วัดนะครับ ตัวชี้วัดของเราก็คือ ว สี่จุดสอง ใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูล ติดต่อสื่อสารและทำงานร่วมกันประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล รวบรวม ประเมิน นำเสนอข้อมูลและสารสนเทศตามวัตถุประสงค์นะครับ โดยใช้ซอฟต์แวร์หรือการบริการบนอินเทอร์เน็ตที่หลากหลาย เพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของเรานั่นเอง ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงจุดประสงค์ของการเรียนรู้ของเรานะครับ หนึ่งนะครับ อธิบายความหมายของการประมวลผลข้อมูลได้ สอง บอกวิธีการประมวลผลข้อมูลได้อย่างถูกต้อง สาม สร้างทางเลือกในการประมวลผลได้ถูกต้อง และ สี่ นะครับ เล็งเห็นความสำคัญของการประมวลผลข้อมูล และการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรานั่นเอง อ่า ก่อนอื่นเราจะมาพูดถึงในเรื่องของข้อมูลสารสนเทศกันก่อนเลยนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามของเรานะครับ ก็คือเรื่องของข้อมูลสารสนเทศนั่นเองนะครับ ความหมายของข้อมูลนะครับ ข้อมูลหมายถึงเรื่องราวข้อเท็จจริง หรือรายละเอียดของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว ซึ่งเราสามารถรับรู้ได้จากแหล่งข้อมูลต่างๆ แล้วนำข้อมูลไปใช้ในชีวิตประจำวัน จากข้อมูลต่อไปนี้นะครับ ให้นักเรียนช่วยกันนะครับ เพื่อหาคำตอบนะครับ ที่ถูกต้อง ข้อมูลที่หนึ่งนะครับก็คือ พืชที่มีดอกขนาดใหญ่ มีสีเหลือง ดอกหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ เมล็ดกินได้ และสามารถนำไปทำน้ำมันได้นะครับ อ่านักเรียนลองคิดนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ แต่คำตอบที่ได้ก็คือ ดอกทานตะวันนั่นเองนะครับ อ่า ตัวอย่างที่สองก็คือ อุปกรณ์ที่ใช้ในการรับข้อมูลของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีรูปร่างคล้ายหนูนะครับ อ่า คำตอบก็คืออะไร ก็คือเมาส์นั่นเองนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึงประเภทของข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่อยู่รอบตัวเราสามารถแบ่งได้เป็น ห้า ประเภทดังนี้นะครับ ข้อมูลที่หนึ่งนะครับ ข้อมูลตัวอักษรนะครับ หรืออักขระนะครับ อ่าหมายถึงข้อมูลตัวอักขระ ข้อมูลที่ประกอบด้วย ตัวอักขระทั้งภาษาไทย ภาษาต่างประเทศ เช่น ชื่อ นามสกุล ประวัติ โรงเรียน เป็นต้นนะครับ และข้อความที่เป็นตัวเลข ซึ่งไม่นำไปใช้ในการคำนวณ เช่น ป้ายทะเบียนรถ บ้านเลขที่ เลขที่บัตรประชาชน เป็นต้นนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างข้อมูลของเรานะครับอ่า ข้อมูลตัวอักษรได้หมดนะครับ ก็คือชื่อนามสกุล อ่าเว็บไซต์ Google สระอะสระอาสระอิสระอี ตัวอักษรภาษาอังกฤษทุกอย่างล้วนเป็นข้อมูลตัวอักษรทั้งหมดนะครับ ที่ไม่ใช้ในการคำนวณนั่นเอง ต่อไปนะครับเราจะพูดถึงข้อมูลภาพนะครับ ข้อมูลภาพก็หมายถึงข้อมูลที่เป็นภาพในสัญลักษณ์ต่างๆ ที่เรามองเห็นซึ่งอาจจะเป็นภาพนิ่ง เช่น ภาพวาด ภาพถ่าย เป็นต้นนะครับ หรือภาพเคลื่อนไหว เช่น ภาพจากโทรทัศน์ ภาพจากวีดิทัศน์ ภาพจากคอมพิวเตอร์ เป็นต้นนะครับ และครูก็จะมีตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูนะครับว่าแต่ละอย่างนี้มันคืออะไรนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลภาพนะครับ ข้อมูลภาพสามารถได้จาก โทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ หรือรูปร่างต่างๆ ก็คือข้อมูลภาพของเรานั่นเอง อ่า นักเรียนเคยเห็นภาพพวกนี้ไหม ภาพของโทรศัพท์ ภาพของคอมพิวเตอร์ ภาพต่างๆ ล้วนเป็นข้อมูลภาพทั้งหมดเลยนะครับ อ่า ต่อไปนะครับในแบบที่สามก็จะเป็นข้อมูลตัวเลขนะครับ ข้อมูลตัวเลขก็หมายถึงข้อมูลที่ประกอบด้วยตัวเลข ศูนย์ถึงเก้า นะครับ ที่เราสามารถนำมาใช้ในการคำนวณ หรือนำมาประมวลผลได้ เช่น ราคาสินค้า คะแนนสอบวิชาต่างๆ จำนวนเงินเป็นต้นนะครับ นักเรียนจะเห็นไหมครับว่าความแตกต่าง จากข้อมูลอันเมื่อกี้นะครับ อัน อันที่ อ่า จากข้อมูลที่หนึ่งนะครับ ก็คือข้อมูลตัวอักษรนะครับ จะเป็นข้อมูลตัวเลขนะครับ ซึ่งไม่ใช้ในการคำนวณนะครับ ข้อมูลตัวอักษร แต่ถ้าเป็น อ่า ข้อมูลตัวเลขนะครับ ก็สามารถใช้ในการคำนวณนี้ได้นะครับ เช่น ราคาสินค้า ราคาคะแนนสอบวิชาต่างๆ จำนวนเงินเป็นต้นนะครับ ตัวอย่างครูก็มีให้ดูนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ อ่า นี่ก็เป็นข้อมูลตัวเลขทั้งหมดเลยนะครับ ตารางสอน ตารางเรียน ตารางคะแนน เครื่องคิดเลข ข้อมูลต่างๆ ข้อมูลหุ้น อ่า ข้อมูลการเข้าเรียน ก็คือข้อมูลตัวเลขทั้งสิ้นนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนที่สี่ก็จะเป็นข้อมูลเสียงนะครับ ข้อมูลเสียงก็หมายถึงข้อมูลที่เกิดจากการได้ยิน เช่น เสียงคน เสียงพูด เสียงสัตว์ร้องนะครับ เสียงจะปรากฏ ตามธรรมชาติ หรือเสียงจากอุปกรณ์ต่างๆ ที่สามารถแสดงข้อมูลในรูปแบบเสียงได้ เช่น แผ่นซีดี โทรทัศน์ วิทยุ เป็นต้นนะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องเสียงต่างๆนะครับ ล้วนเป็นข้อมูลเสียงทั้งหมดนะครับ ครูก็จะมีรูปประกอบให้นักเรียนดูนะครับ ว่าข้อมูลเสียงนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่นะครับนักเรียนเห็นไหม วิทยุ ไมโครโฟน โทรศัพท์ ลำโพง ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนเป็นข้อมูลเสียงทั้งหมดนะครับ อ่า ไมโครโฟนร้องเพลงก็มีเสียง ลำโพงเราได้ยินก็มีเสียง วิทยุก็กระจายเสียงให้เรา อีกหลายๆอย่างมากมายครับ เสียงนก เสียงอะไรก็เป็นข้อมูลเสียงทั้งหมดนะครับ อ่า ใน ข้อมูลที่ห้านะครับ ข้อมูลอื่นๆก็คือ ข้อมูลอื่นๆหมายถึงข้อมูลที่นอกเหนือจากข้อมูลทั้งสี่ประเภทที่กล่าวมา เช่น ข้อมูลกลิ่น ข้อมูลรสชาติ ข้อมูลเกี่ยวกับอุณหภูมิเป็นต้นนะครับ นี่จะเป็นตัวอย่างข้อมูลอื่นๆนะครับ เช่น การดมกลิ่น การรับกลิ่นนะครับ อ่า ล้วนเป็นข้อมูล ที่ได้มาจาก ข้อมูลต่างๆทั้งหมดนะครับ ที่กล่าวมาเช่นข้อมูลกลิ่น ข้อมูลรับรสชาตินะครับ ข้อมูลอุณหภูมิ อ่า การวัดอุณหภูมิ ก็เป็นข้อมูลเหมือนกันนะครับ ล้วนเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ อ่า ครูก็จะมีใบงานนะครับ ให้นักเรียนได้ลองฝึกทำนะครับ คำชี้แจงนะครับ หนึ่ง ให้นักเรียนพิจารณาภาพที่กำหนดไว้ว่ามีข้อมูลประเภทใดบ้างนะครับ และข้อมูลนั้น คือสิ่งใดที่อยู่ในภาพ แล้วบันทึกลงในตารางนะครับ อ่า ในหัวข้อที่หนึ่งก็จะเป็นประเภทของข้อมูลนะครับ แล้วก็ ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ อักขระนะครับก็คือปฏิทินนั่นเองนะครับ นักเรียนเห็นไหม ก็จะเป็นรูปให้นักเรียนค้นหาว่า แต่ละอย่างเนี่ยมันควรมาใส่อยู่ ในช่องไหนนะครับ อักขระก็คือปฏิทิน รูปรูปภาพล่ะคืออะไร ตัวเลขล่ะคืออะไร เสียงล่ะคืออะไรนะครับ ในส่วนที่สองก็คือ ให้นักเรียนพิจารณาภาพต่อไปนี้นะครับว่าเป็นข้อมูลประเภทใดนะครับ ตัวอย่างเช่น ในรูปที่หนึ่งก็จะเป็นรูปเงินนะครับ ก็คือตัวอย่างครับเป็นข้อมูลตัวเลขนั่นเอง ข้อมูลบัตรประชาชนล่ะคืออะไร ข้อมูลหนังสือล่ะคืออะไร ข้อมูลรูปอันนี้ล่ะคืออะไร และโทรโข่งนี้คือข้อมูลประเภทใดนะครับ ครูก็จะมีใบงานให้นักเรียนได้ฝึกทำนะครับ และส่งมาให้ครูทางไลน์นะครับ และครูจะตรวจให้คะแนนเนาะ อ่า วันนี้นะครับครูก็ขอจบนะครับ การสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่เข้ามาชมมากครับ ขอบคุณครับ